สาธุ
ทุจ้าครับเก่งมากเลยเก่งมากครับครับ เก่งสุดๆนะครับ
จ้ากันเลย
ทุพระก่อนครับอ้าวทุจ้าข้างนอกด้วยไหว้อ่าไหว้ข้างนอกด้วยอ่า
เก่งมาก
ครับอ่าอ่า
อ๋อ
ไหว้สี่ทิศเลยอ่ะ อ่าทุครับใช่ใช่
เออทุจ้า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 
อืมอืม
ครับยังไง
โอ้โห แล้วหนูเกิดช่วงกินเจด้วยช่วงเทวดาลงมา
ใช่
อ่าทุ
เออทุจ้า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  ครับ
โอ้โห
บอกบอกเทพว่ายังไง
แล้วหนูเกิดช่วงกินเจด้วยช่วงเทวดาลง่
ใช ใช่
วันรวมเทวดา
ค่ะโอ้โอ้
โอ้โห happy เลยนี่รู้
ให้ท่าน คุ้มครองหนู
อัตโนมัติเลย
ครับ
อัตโนมัติเลยเหรอครับ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ทุทุอันนี้ต้องกลับแม่มันยังไม่ใช่วันแม่ครับ
อ่าไหว้อ่ะทุจ้า ทุจ้า ทำหกสูงตรงนี้เลยเหรอคะ มาขอลูกสาวเหรอคะเอ้ยขอน้องสาวเหรอคะ โอ้โห ไหว้ขอพรเทพเจ้าค่ะทุจ้า เก่งเก่งทุจ้าทุจ้า โอ้อ่ากลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ ไป บ๊ายบายบ๊ายบาย
But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.